ปราบปรามอาชญากรรมค่ะตำรวจปทุมธานีจับผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์รถแท็กซี่หลังตระเวนก่อเหตุมาแล้ว3ครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมาขณะที่จังหวัดจันทบุรีเกิดเหตุจี้ชิงทรัพย์ธนาคารทหารไทยสาขาโรบินสันเกือบ1ล้านบาทค่ะ วงจรปิดบันทึกภาพขณะชายสวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้าใช้ปืนจี้ชิงเงิน 948,000 บาทจากธนาคารทหารไทยสาขาโรบินสันตำบลจันนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปตำรวจตั้งด่านสกัดแต่ว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้ ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีนายนิสิตมากถี่ถูกตำรวจจับกุมพร้อมของกลางมีดและทรัพย์สินที่ใช้จี้ชิงทรัพย์รถแท็กซี่หลังช่วงเดือนที่ผ่านมาตระเวนก่อเหตุถึง3ครั้งก่อนเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิดจนตามจับได้ ขณะที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะตำรวจจับนางสมสกุลกิจผ่องใสหลังขโมยสร้อยข้อมือทองคำขาวฝังเพชรมูลค่า 120,000 บาทจากร้านค้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอบางพลี ส่วนอีกคดีหนึ่งตำรวจจับกุมนางสาววารินมะตันนางสาวลัดดาสมันนางสาววิลาวันกิ่งกล่อมนางสาวนิพาพรบุญกุศลและนายพานุมะลุลีในคดีตกทองหลังตระเวนก่อเหตุในหลายพื้นที่ค่ะ